สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีพ่อคาพาเลาะคือเก่าคือหลังครับ เมื่อนี้สิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภต่อจากงวดที่แล้ว นำอีพ่อปู่ฤาษีตาไฟคุบ โนนหนองครับ อยู่เขตจำปาขันครับผม งวดก่อนอีพ่อคาพาเลาะ มาของวดวันที่16ที่ผ่านมาครับผม ยามพ่อปู่เพิ่นให้โอ้ยแม่นครับผม ลูกปิงปองนะครับ ลูกปิงปองที่ล้วงกับอีพ่อปู่ฤาษีตาไฟ จะแม่นเก่งคักเก่งแน่ครับผม บัดที่นี่ก็เลยสิพาท่านผู้ชมมา บัดที่นี่สิเป็นงวดวันที่1เมษายน2567ครับผม ท่านผู้ชมครับ อีพ่อคาพาเลาะ เคยมาขอโชคขอลาภนำปู่นี่ฤาษีตาไฟนี่ สองครั้งแล้วเด้ครับ ครั้งแรกก็ตั้งหลายปีมาแล้วครับก็แม่นยำคือกันครับผม บัดครั้งที่ผ่านมาหาวันที่16มีนาครับ กะแม่นยำคือเก่าครับ แนวทางของรัฐบาลนะครับเนาะ โปรดพิจารณาในการรับชมเพิ่นว่า เป็นยังบุญอยู่ครับมาขอกระได ที่พ่อปู่ก็บ่เคย ว่าบ่เก่งจักเที่ยเก่งทุกเที่ยวครับผม ป่ะ งวดนี้อีพ่อคาพาเลาะ พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมบรรยากาศแล้วก็สิพาแวะเข้าไปขอโชคขอลาภ นำอีพ่อปู่ ฤาษีตาไฟ โนนหนองคือเก่าครับป่ะท่านผู้ชมครับไปนำกันครับผม นี่ครับ นั่นครับผมที่พาไป หาอีพ่อปู่ นะครับเนาะ ครับผมเอาป่ะท่านผู้ชมครับขอโชว์นำกันงวดก้อนนั่นโอ้ยพี่น้องไง เว้าวันสิหาว่าคุย เพิ่นให้แม่นอีหลีครับผมไปท่านผู้ชมไปด้วยกันนะครับผม ครับมาฮอดแล้วครับ ศาลอีพ่อปู่ฤาษีตาไฟ คุ้มโนนหนองนะครับ มานี่บ่ผิดหวังจักเที่ยหรอกครับผมงวดว่างหันก็บ่ผิดหวังครับ อีปู่เพิ่น ให้โชคให้ลาภอยู่ ตรงเป๊ะครับผม บัดที่นี่ก็เลยย้อนรอย ถอยกลับหลังมาขออีกวันคันมันเป็นงวดวันที่16ของมีนาคมพ.ศ. 2567บัดที่นี่มันสิไปเป็นวันที่1เมษายนครับพ.ศ. 2567เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นวันที่1เมษายน อีพ่อคาพาเลาะก็เลยย้อนรอยมาครับไปท่านผู้ชม ไปขออีปู่รวมกันครับผม มาครับเนาะไปครับผม ปู่เอ้ยอีพ่อคาพาเลาะ กลับ ไม่หรอกครับ งวดที่แล้วนั่น ผมมาจับลูกปิงปองย้ำเด็ดปูนี่แหละ โอ้ยเก่งเป่งปูยขอบบุญขอบคุณเจ้าปู่เจ้ายาเจ้าตาเจ้าทวดงวดว่างหันไหมครับวันที่16นี่ มีหน้าว่างหันไหมครับอีปูคือไห้คักไห้แน่แท้ ครับ ไห้คักไห้แน่ครับลูกปิงปองไหมครับ ผมแบบ ซึ้งอกซึ้งใจครับมื้อนี้จังว่ากลับมา ขอโชคขอลาภนำมี พ่อปู่ฤาษีตาไฟอีกครับ บ่ลืมบุญลืมคุณดอกปู่เอ้ยว่างหันก็ได้ เอาไปฝากท่านผู้ชมอยู่ดอกคนข้างเคียง บ่ให้เขาบ่ให้เพิ่นฟังอยู่ เพิ่นก็ฟังซื่อๆแหละปู่ เพิ่นก็ว่า ไปเฮ็ดอีหยังดอกเพิ่นก็ฟังแล้วก็แล้วไปผมก็บ่บ่ให้เพิ่นฟังอยู่ ว่าไปขอโชคนำมีปู่ฤาษีตาไฟ มาเด้อว่าซั่น เพิ่นก็เสยครับ ก็แล้วไปเนาะครับเพราะว่าผมนั่น ก็ได้ตั้งใจว่าสิพักกันนะแต่ว่าขอไปฝาก คนข้างเคียงอยู่ดอกครับ แต่ว่า เพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็ยิ้มมันก็แล้วไปเนาะครับมื้อนี้จึงมาหาขอโชคกับมีพ่อปู่ใหม่เด้ บัดที่นี่บ่แม่นวันที่16ครับผม บัดที่นี่มันสิไปเป็นวันที่1เมษายน2567ครับเป็นแนวทางของรัฐบาลครับ เพื่อเป็นแนวทางกับรัฐบาล ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาในการรับชมนำเอาปู คือเก่าข้างหลังเด้อครับเด้อ ที่พ่อคาพาเลาะครับ ที่ว่าขอโชคขลาบต่อครับ6 1 4 3ครับคือเก่าคือหลังเด้อปูเด้องวดนี้ก็ได้ ตั้งใจคักล่ะครับงวดนี้ก็ได้ตั้งใจจ้างคักครับ งวดว่างหันดอกปุย จะแม่นคักแม่นแน่เรื่องผู้ชมโอ้ เอา มื้อนี้มีขันดอกไม้ครับผม มีขันดอกไม้ธูปเทียนคือเก่าล่ะผู้ขา ต้องการขอโชคขอลาภในปูเลย ไม่รอเสียเวลานะครับผม ปู ให้สนับสนุนนี่พ่อค้าพระเราคือเก่าคือหลังนะปูเด้อ เริ่มทำการเลยสาธุครับ เอา ธูป เทียนไต่เลยครับผม เอาธูปเทียนไต่เลยครับผม ไต่บูชาลงใหม่ต่อเลยนะครับเนาะเอาปูเอ้ยจะมันคักมันแน่งวดนี้ กลายเป็นคือเก่าคือหลังเด้อปูเด้อให้แม่นคือจังงวดว่างหันเด้อครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลครับผม เป็นแนวทางสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอ้ย จังไหนจังคักจังแหน่ครับ ผมมาขอปูย่ำใดปูก็ให้ดูเทีย งวดว่างหันเอาไปว่าไอ้คนขางเคียงฟังคนขางเคียงเขาก็ฟังอยู่สิแหละครับผม เพราะว่าผมมือใหม่ พะนะโอ้ยว่าเป็นมือใหม่เลยโฟค่าผ้า งวดก็โดนๆปู ก็หลาย ปีเลยละบอกไม่ที่ไม่ผมก็มาขอน้ำปูนี่แหละ ผมก็ไปสู้ไปหมันอยู่ครับตอนนั้นอายุยังบ่หลาย ก็ยังได้สู้ไปลากันอยู่ต้องพูดมาผมโหตะมองงวดว่างหันครับ งวดที่ผ่านมาวันที่16มีนาวันผมมา เอ้ยเจ้าแม่นคักแม่นแน่ปูเอง ผมเราว่าแม่นโอ้ คือคักคือแน่ปูงวดนี้มากเป็น ไม่นี่ถ้าพับไม่นี่เป็นครั้งที่สองครับบัตรที่นี่มันสีเลื่อนไปเป็นวันที่1 เมษายนนะครับปู ผมสีให้ไอ้ปูนี่ละ จับลูกปิงปองออกมาให้ผมคือเก่าคือหลัง ผมสีมอบลูกปิงปองให้ปูคือเก่าคือหลัง ให้ปูล่วงออกมาใส่มือผมคือเก่าคือหลัง คือจะงวดว่างหันครับผม เก่งเป่ง ปูเอ้ยจะเป็นคำแน่ซะ บัดว่าแหละครับไปบ่อยคนฟังคนก็คือว่าแหละเนาะ ว่าให้คนพิจารณาในการรับชม เพิ่นก็พิจารณาในการรับชมคือว่าล่ะแต่ว่าเพิ่นโอ้ยปูเอ้ยเอาจะถือสูตรกวดเชียง แล้วปูได้ยังไงก็ได้ เอา เหตุการณ์ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป มาตั้งหลักใหม่ดีกว่าเนาะปูเนาะครับเอาเริ่มเลยครับประเทศนี้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตถพีคงข้าปะภุมเทวาขอขมามิหังพุทธคารวตา ธัมมะคารวตาสังฆคารวตา คำแรกผู้ขาขอคารวะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองคำที่สองขอคารวะ ปูดินปูหญ้าปูตาปูถวดปูฤาษีตาไฟเจ้า คำที่สาม ขอบูชาเทพเจ้าเราเทวดาขอขมา นะมามิหัง ด้วยความนอบน้อมนะครับพุทธคารวตาธรรมคารวตา ลูกเต้าขอคัดคารวะบัดที่นี่ สิให้ไอ้ปูไอ้ยานี่ นี่ครับ ลูกปิงปองอยู่นี่เด้อปูเด้อ เอามอบให้ปูเลย ให้เป็นคือเก่าคือหลังเด้อปูเด้อ จังใดลูกเต้าก็มาอาศัยใส่เพิงห่มโพห่มไส้แล้วครับบัดนี้ ให้เป็นคืองวดว่างหันครับผม ให้เป็นคืองวดว่างหันครับเพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพระ ปู่เอ้ยขันหน่อไม้ขันหนึ่งเอาลูกเต้าขอถวายปู่เด้อเอาเป็นเครื่องสักการะบูชา นะครับเนาะ นั่นนะครับเนาะคือเก่าคือหลังปู่โอ้ยปวดว่างหันปู่เอ้ยจะเป็นคักเป็นแน่เอาลูกเต้าขอถวาย นี่นะครับลูกปิงปองครับ ให้เป็นเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับผม ให้ ปังปังเฮงเฮงเหมือนเดิมนะครับผมครับเอาท่านผู้ชมครับ มาที่นี่ สิทำกัน จก ลูกปิงปองนะครับเนาะเอาท่านผู้ชมรุ่นช่วยกันเด้อประเทศนี้นะ ครับผมรุ่นช่วยกันครับผม เอาท่านผู้ชมครับ บัดที่นี่ทำการจกฉลากแล้วครับ นี่คือฉลาก ลูกปิงปอง ที่ถวาย อีพ่อปู่ฤาษีตาไฟไว้แล้วทีนี้จะให้พ่อปู่ฤาษีตาไฟท่านหยิบลูกปิงปองออกมาให้พ่อคาพาเลาะ สื่อสารจากพ่อปู่ นี่พ่อคาพาเลาะสื่อสารจากพ่อปู่ปู่เอ้ย ลูกเต้าที่จกฉลากเลยเด้อ ลูกปิงปองครับผมเพื่อเป็นแนวทาง ของรัฐบาลเท่านั้นเอาปูซอยเด้อ เอา เอ้ยเอาอีกทีคือเอาเด้อปูเด้อ ว่างั้นนะปู คือคักคือเนี่ยแต่ว่า สุดยอด ตรงไปตลอดเลย ได้ทั้งทางเที่ยวกัน คนหนาคนหัวเลย เอาปูเอาเลยตัวไหนนอกเลย ปูเอ้ยนี่เด้อตัวไหนเนาะครับ ตัวไหน ปูเอ้ย ได้ออกมาแล้วครับ ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับผมหนึ่งลูกนะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ เอาเด้อปูเอ้ย เอาให้เต็มเด้อปูเด้อเอ้ยแต่ว่ามือนี่เหรอครับมือไอ้พอข้าพาหรอกให้ปูหยิบมาใส่มือผมเด้อครับเด้อผมเป็นผู้สื่อสารสื่อปูเป็นหันผู้ให้โชคเด้อ เป็นของปู นี่ออกมาแล้วครับผม ปู่เอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อ ที่อีปู่ซอยให้อีพ่อคาพาเลาะ ได้ลูกปิงปองออกมาให้ท่านผู้ชมได้เยี่ยมชมในบัดนี้ เนาะครับเนาะเอา วันที่นี้ผมที่ว่าจุดธูปดอกครับ ที่เอาแค่ลูกปิงปองเนี่ย เป็น สิ่งเป็นที เสียถือเนาะครับเนาะแต่เก่าแต่หลังผมก็มา ก็เป็นอย่างสี่ตลอดครับผมเอาปู่ สิพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมในบัดนี้เอา ท่านผู้ชมครับ มาเยี่ยมชมได้แล้วครับผม ลูกปิงปองจากพ่อปู่ฤาษีออกมาแล้วโดยพ่อคาพาเลาะเป็นผู้สื่อสารแทน ได้เขย่าลูกปิงปองแล้วก็ล่วงมือจกแทนอีพ่อปู่ให้ ลูกปิงปองตัวใดออกมาเชิญท่านผู้ชมมา ชมพร้อมกันครับผมไปท่านผู้ชมครับไปที่นี่ไป ครับไป เบิ้งลูกปิงปองครับ นี่คือลูกปิงปองจากพ่อปู่ฤาษีตาไฟพ่อคาพาเลาะ เป็นผู้สื่อสารจากท่านมา ตะเกาอีพ่อคาพาเลาะ คันเห็นเลขศูนย์ย่ำใดนี่ มันมักจะเป็นหกน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ565กระแมนครับ นอกนั้นท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมเอาเด้อครับเด้อ ที่พ่อคาพาเลาะเนี่ยโดยมาก มันสิเป็นหกครับ คันได้ศูนย์กับโดยมากก็เป็นหกน้ำ อยู่แถวบริเวณนี้ครับผม บ่เกินนี้ครับ งวดก้อนอีพอคาพาเลาะกับไม่โจกลูกปิงปองอยู่นี่ครับ แม่นคักครับไปเบิ้งย้อนหลังอะไรครับคลิปอีพ่อคาพาเลาะลงไป อีพ่อปู่ฤาษีตาไฟ ลงไปงวดก้อนครับก้อนวันที่16อะ อีพ่อฤาษีตาไฟอีพ่อข้าพาเลาะลงคลิปไปก่อนหน้านั้นครับ เจ๊งเป่งนะครับตอนนั้นก็ได้ เอาถ่ายรูปอีพ่อปู่ให้เบิ่งเลย อีพ่อปู่ฤาษีตาไฟมาขอโชคน้ำใดก็ได้น้ำอีปู่ถูกงวดครับงวดว่างหันก็ได้ครับผม แต่ว่าเอาไปไว้คนข้างเคียงฟัง เพิ่นหัวหล่อเนาะเพิ่นไว้พอข้าพาเลาะมือไม่ปะนะ บ่เสียครับ ก็เลยลันเป่าแหละพี่น้อง <laughs> ภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเรียกลันเป่าครับ เอา มาดูเลข จากอีพ่อปู่ฤาษีตาไฟ